โอเค มันตายแล้วนะครับ1ตัวนะ มันตายแล้ว1ตัวเนี่ย เราจะเห็นนะครับค่าความชั่วของเราลดลงแล้วนะครับ เป็น 963 แล้วนะ ก็เพื่อนๆแนะนำนะครับ ไปหาเลเวลที่ต่ำกว่าเรานะครับ แต่ห้ามเกิน 5 นั่นแหละ เอาง่ายๆครับ ให้เราไปฟาร์มมอนที่ต่ำกว่าเราแต่ไม่ต้องเกิน 5 เนาะ
วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม MIR4 ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น 4,100 โกนะครับผมอยู่ที่ 2,750 บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม 3,000 บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ 2,750 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลยครับผม
เอาละครับเพื่อนๆกราบสวัสดีนะครับชาว MIR4 ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการนะ แก้นะครับผมเรื่องของหัวแดงนะครับผม ของผมนะครับผมก็จะเห็นอยู่ว่าบนหัวของผมเนี่ยตรงชื่อนะครับมันจะเป็นสีแดงเนาะ นั่นก็คือว่าแสดงว่าเราได้ไปทำการฆ่าคนนะครับ <laughs> นี่คือความชั่วของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับหัวแดงนี้เงื่อนไขมันยังไงครับผมการที่เราเป็นหัวแดงเนี่ยสถานะปัจจุบันเรานะก็คือจะติดความชั่วนะครับผมจะเป็นเลขสีแดงอยู่ตรงนี้นะ ก็คือเวลาที่เราจะทำการสังหารคนเนี่ย ที่เราไปขุดแร่นะครับเราสังหารคนเนี่ยเราต้องทำการเปลี่ยนด้วยนะ เปลี่ยนสังหารเนี่ยแต่ผมไม่แนะนำครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผม การที่ติดหัวแดงเนี่ยผลเสียของมันค่อนข้างที่จะเยอะครับ <coughs> ค่อนข้างที่จะเยอะนะหนึ่งก็คือเราเสีย EXP นะครับผมที่ไม่ได้เต็ม 100% นะครับแล้วก็2 วาร์ปไม่ได้นะครับผมจะวาร์ปไปไหนนี่วาร์ปไม่ได้ต้องแก้หัวแดงก่อนนะครับงั้นแสดงว่านะครับเราจะแก้หัวแดงนั้นยังไงเรามาอ่านตรงเงื่อนไขเลยก็ได้นะครับผมซึ่งเงื่อนไขเขาบอกว่านะครับผม ถ้าเราอยู่ในคะแนน 5,000 อันนี้ผมไม่เข้าใจคำว่าการจัดตำแหน่งหรือสูงกว่านะผมเข้าใจแค่ว่าถ้าอยู่ในช่วงนะครับผมคะแนนนะ ถ้าอยู่ในช่วงคะแนน 5,000 นะครับผม 5,000 ก็คือคะแนนเป็นสีเขียวนะ หรือสูงกว่านะครับผมคะแนนสีเขียวหรือสูงกว่าเนี่ยนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับเราจะไม่ติดหัวแดงไม่เป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในช่วงปกตินะครับผมช่วงปกติก็คือลบ400ใช่ไหมลบ400ถึง 4,099 นะครับก็คือจากลบ499นะครับ ไปหาบวก 4,999 นะ อันนี้คือได้ค่าประสบการณ์นะครับ 100% นะ จำง่ายๆแค่นี้ครับผม ถ้าอยู่ในช่วง rate ของเราจะได้รับค่าประสบการณ์ 70% นะครับ ตอนที่หัวแดงเลยนะ ถ้าคะแนนของเรานะครับติดลบอยู่ที่ 3,400 ถึงลบ 500 นะครับจำไว้เลยว่าถ้าลบ 500 ขึ้นไปนะครับ เรา ถ้าลบ 500 นะครับถึง 3,400 เนี่ยเราจะได้ค่า EXP หรือค่าประสบการณ์ของเรานี่แค่ 70% นะในการฟาร์มมอนหรือฟาร์มอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าคะแนนของเรานะครับอยู่ที่ลบ 9,999 ถึง 3,500 เนี่ยเราจะได้แค่ 50 นะ ถ้าลบ 10,000 เลยเนี่ยบอกเลยว่าได้แค่ 30% นะครับเวลจะไม่ <laughs> โคตรขึ้นช้านะครับ ฉะนั้นนะครับการแก้นะครับวิธีแก้เขาก็บอกว่าให้เราไปทำการ ล่ามอนนะครับหรือไปสังหารมอนที่มีเลเวลภายในเลเวล 5 ของเรานั่นเองนะครับผมก็สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบวกลบ 5 นะครับผมถ้าเราไปสังหารบวกลบ 5 เราก็จะลดค่านะครับผมนี่ ค่าความชั่วของเรานั่นเองนะครับผม ก็จะทำให้ค่านั้นลดลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะกลายเป็นเขียวปกตินะครับผมเราก็จะสามารถรับค่า EXP นะครับอย่างน้อยๆให้เราต่ำลงมาอยู่ประมาณ 499 ลงมาครับผมเราจะได้ค่า EXP 100% อยู่แล้วนะถ้าเกินนั้นเราติดลบนะครับ 70% ลงไปเลยนะ ก็พยายามกันนะครับผมการฟาร์มมอนบวกลบ 5% นะครับผมจะฟาร์มให้เพื่อนๆดูนะก็คือผมอยู่เลเวล 34 นะครับผมอันนี้ก็คือ 33 ก็คืออยู่ใน range ของบวกลบ 5 เนาะ ก็คือผมบอกเลยว่ามอนนะครับผมแข็งแกร่ง กว่าเวลของเราเยอะมากนะครับผมบอกเลยว่าของเรามันยังไม่ถึงมอนที่เลเวลสูงๆขนาดนี้นะครับถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยบอกเลยว่าตาย จะไม่ได้อะไรเลยนะครับตายนะครับผมเราจะปั๊มคะแนนช้ามากเลยนะ แนะนำครับผมให้เราไปปิตี้นะเดี๋ยวผมจะสังหารให้ดูนะครับผมตอนนี้ค่าความชั่วของผมอยู่ที่ลบ964นะเดี๋ยวผมจะสังหารตัวนี้ให้ดูนะครับผม มันจะถ้าเราสังหารตายนะมันจะลบลง963นะโอเคมันตายแล้วนะครับ1ตัวนะมันตายแล้ว1ตัวเนี่ยเราจะเห็นนะครับค่าความชั่วของเราลดลงแล้วนะครับเป็น963แล้วนะ ก็เพื่อนๆแนะนำนะครับไปหาเลเวลที่ต่ำกว่าเรานะครับ แต่ห้ามเกิน5นั่นแหละเอาง่ายๆครับให้เราไปฟาร์มมอนที่ต่ำกว่าเราแต่ไม่ต้องเกิน5เนาะ ค่าความชั่วของเราก็จะลดลงครับผมโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการหัวแดงของเพื่อนๆนะ ก็ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมเจอกันใน EP หน้าครับ